เช้าวันนี้นะคะ พี่น้องช่องครูลี JO1 วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศที่อ่างศิลานะคะ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี้อยู่บางแสนนะคะ วันนี้ก็เลยมาอ่างศิลาจะพาพี่น้องไปชมอาหารทะเลอยู่ด้านในนะคะ ไหนๆก็มา ต้องไปหาอาหารทะเลข้าวผัดปูนะคะ ทานกันเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ ไปค่ะ ทุกท่านกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะกลับกล้องให้ดู อ่า นี่บรรยากาศนะคะ ก็เป็นติดชายทะเลนะคะ ที่อ่างศิลาก็จะมีพวกครกหินนะคะ มีอาหารทะเลนะคะ แล้วถัดขึ้นไปก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ เลาะขึ้นไปนี้จะเป็นร้านอาหารที่ขายอาหาร ที่ขายของไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลหรือของฝากนะคะ เป็นกุ้งเป็นปลาหมึก แต่ตัวนี้เราอยู่ที่อ่างศิลาโดยแท้เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศน้ำยามเช้านะคะ เห็นทะเลไหมคะ อาจจะไม่ใสเพราะว่าตอนนี้ น้ำลดนะคะ น้ำลดสังเกตดูนะคะ น้ำลดนะคะ นี่ค่ะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นโป๊ะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนู้นจะเป็น อาหารทะเลโดยแท้เลยนะคะ ใครจะซื้ออะไรก็มาซื้อตรงนี้แหละค่ะ นี่คือบรรยากาศยามเช้านะคะ ให้พี่น้องเห็น ผ้ามาหอดมองนะคะ เดี๋ยวสิพาไปยางเลาะเบิงโคกหินเนาะค่ะเนาะ เช้าเช้าวันนี้นะคะ เออเคยมาอยู่แต่ถ้าเป็นกลางวันนะคะ คนจะเยอะมากยิ่งเสาร์อาทิตย์นะคะ ใครๆก็อยากมาอ่างศิลา เพราะว่า เขามาซื้ออาหารทะเลนะคะ นี่นะคะ เทศบาลเมืองอ่างศิลาผู้ดูแลนะคะ สถานที่นี้ที่โล่งๆนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถ เลยพาชม นะคะพาชมพาเบิงบรรยากาศนะคะ การเดินทางนะคะ ก็สะดวกรถยังไม่เยอะ เพราะมันเป็นแต่เช้าอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ถัดขึ้นไปก็จะเป็นร้าน ที่เขาทำอาหาร อ่า ร้านต่างๆนะคะ เคยมาทานอาหารที่นี่นะคะ อร่อยอาหารทุกอย่างอร่อย เพราะมัน เราไม่ค่อยได้ทานเนาะ แต่ว่า ในระยะนี้ช่วงเช้าก็จะไม่ค่อยมีคนนะคะ ยิ่งเสาร์อาทิตย์ถึงจะมีคนนะคะ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นหยุดสามวันค่ะ หยุดสามวัน เนี่ย ก็เดินเลาะชมไปก่อนเนาะ มาอ่างศิลาก็ต้องพูดถึงโคกหินอ่างศิลาเนาะ นี่มีกะปินะคะ มีกะปิมีปลาเส้นเนาะ เดินดูไปก่อนค่ะ เดินดูก่อนนะคะ อาหารทะเลล้วนๆปลาทูหอมนะคะ
สามแพ็คร้อยมีค่ะสามขวดร้อยสามขวดร้อยมี
อ่า นี่แม่ค้าเสนอราคานะคะ ขอเดินชมก่อนค่ะ อุ้ยโคกหินน่ารักจัง
ถุงละร้อยถุงละห้าสิบมีค่ะเนี่ยสองถุงร้อยอะไรเนี่ย
จ้า
มีทุกอย่าง
โคกหินขายไงคะนี่
ค่ะ
โคกหินขายไงคะ
ค่ะแล้วแต่เล็กใหญ่ค่ะ
โอ้แล้วแต่เล็กใหญ่
จ้ะ
น่ารักจังเลยใบเล็กๆนี่ ตัวนี้ชุดเท่าไหร่คะนี่
ร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบร้อยหกสิบ
มีหลายราคา
อ่ะ
อ่า
ร้อยห้าบาทแปดสิบบาท
แล้วแล้วที่เขาทำอาหารขายนะคะถัดขึ้นไปไม่ใช่ค่ะ มันมีถัดขึ้นไปอีกไหมที่เป็นร้านค้านะคะ
มีค่ะ อยู่ตรงนี้สามร้อยเมตร
ตรงขึ้นไป
เนี่ยตรงไฟดวงที่สองนู่นน่ะ
เพราะว่าไปนั่งแล้วข้างหลังก็จะเป็นทะเลนะคะ
นี่ไง
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ด้านนี้นี่ไปอีกที่หนึ่งเขาเขาเรียกว่าอ่างศิลาเหมือนกัน
นี่ไง
ไม่ใช่ค่ะที่มากับลูกไม่
เขามีอาหารนะนั่งแล้วอยู่ทะเลอ่ะ
ไม่ไม่ค่ะที่มากับลูกไม่ใช่ มันจะเป็นตอไม้แบบนู้นเลยค่ะคงจะอ้อมขึ้นไป เป็นของขายเยอะกว่านี้จะมีพวกข้าวหลามด้วย จะมาซื้อข้าวหลามหนองมน
อ๋อ ที่ที่นี่ก็ขลามหนองมนทั้งนั้นแหละ
มีไหม
มี
ตรงไหนคะด้านไหน ข้าวหลามหนองมน
ไอ้น้ำไม้ยังวะเนี่ยเนี่ย
ยังไม่มาใช่ไหมคะ
อ่ะตรงเนี้ย
นั่นแหละจะรอซื้อข้าวหลามหนองมน เพราะว่าเอาไปฝาก
เอาเยอะไหม
อ่ะ ไม่ไม่ไม่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเขาแถวนี้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูเขาเอามาป่ะ
เออเดี๋ยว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 เดินเลาะ
ข้างล่างเป็นอาหาร
อ่า เป็นเป็นร้านค้าทำสำเร็จใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อ๋อเดี๋ยวไปดู
ไม่ได้ทำสำเร็จสั่งทำ
โอ้สั่งทำอืม
อ่าสั่งเป็นจานสั่งอะไรได้
โอ้จ้ะจ้ะเดี๋ยวเดินไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมาอย่าง
จ้ะ
วันนี้ขายเปล่าไม่รู้
นี่แหละมาซื้อ นะวันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ถ้าไม่ได้ขายก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นแหละค่ะ
ไม่ได้ขาย ก็ข้างล่างก็มี
<laughs> อ๋อจ้ะ
ถ้าถ้าเขาไม่ได้ขายก็ตรงนี้ก็มีเนี่ย
มีใช่ไหมฮะ
มีค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาซื้อก็ได้
เดี๋ยวดูดูตรงนี้เนี่ยมาร้อนๆถ้าเขามานะเขาจะมาร้อนๆเลย
อ๋อจ้ะ อ๋อเข้ามาร้อนๆเลยใช่ไหม เพราะเคยเห็นเขาขายแปลว่าเขายังไม่มาค่ะนี่นี่ไงเขามีคำว่าข้าวหลามด้วย แปลว่าวันนี้ยังไม่มา คงไม่มาละค่ะ
อันนี้
อ่าวันนี้คงไม่มา
น้ำมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเลาะไปข้างในขอบคุณนะคะ
อ่า ข้างบนนี่ก็มีข้างล่างก็มีพี่
ค่ะค่ะเดี๋ยวตามไปดู
อาหารตามสั่งสั่งได้เป็นจานนะ
ค่ะ จ้าจ้า
อ่า ของแห้งเดี๋ยวมาดูได้นะพี่
นี่ จ้าจ้าจ้าขอบคุณจ้า นี่แหละค่ะก็ก็ดูแลเราเนาะ ให้ชมบรรยากาศเดี๋ยวค่อยออกมาสั่งนะคะ ตัวนี้สั่งได้ อาหารทะเลสั่งได้ สั่งทำได้นะคะ เอารถเข้ามาเลยก็คงเขาไม่เอาเข้ามาแล้วเนาะ ต้องเดิน ไม่เคยมาเดินเลยนะคะ มาเป็นทางผ่าน จึงอยากลงแล้วก็แวะให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะคะ นี่แต่เช้าค่ะ เพิ่งจะเจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงเช้าก็ประมาณนี้นะคะ อ่างศิลา ก็มีดอกไม้ขายด้วยนะคะ ก็จะมีห้ามตกปลาในที่นี้นะคะ มีป้ายห้าม
หอยนางรมสดๆเลยนะคะ
อ่า
ข้าวราดแกงก็มีนะคะทานได้เลย
เข้าไปด้านใน เพราะว่าอยากจะไปศึกษา ไหนๆก็มา ไหนๆก็มา อ่า นี่คือบรรยากาศนะคะ เนี่ยจอดรถฟรีหลังตลาด ด้านหลังตลาดค่ะ จอดด้านนู้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นสำนักงานท่าเทียบเรือ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะ สองโมงครึ่ง สองโมงครึ่งเปิด โอ้ มีกาแฟด้วยคุณตา โอ้ นี่ อ่า โอ้ มีกาแฟขายด้วย ครบวงจรนะคะ เราก็ไปเลาะดูก่อนนะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำค่ะ เรามาศึกษาข้อมูล เรามาเก็บรายละเอียดนะคะ อ๋อ จอดรถลูกค้า สำหรับลูกค้าเท่านั้น <laughs> แต่เช้าก็ยังไม่ตื่น เราก็เดินเลาะดูนะคะ ที่จอดรถสำหรับลูกค้าเท่านั้นนะคะ นี่ก็มีป้ายประกาศนะคะ แจ้งผู้มาใช้ ไม่ได้มาตรฐานก็ให้แจ้งนะคะ ท่าเทียบเรือ นี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เขาขายของเนาะ โอ้ เดินเลาะก่อนนะคะ พี่น้องค่ะ ยังไม่ซื้อก็เลาะได้ โอ้ นี่มีข้าวหลามเหมือนกันนี่ ยังไม่มา เจ้านี้ก็ขายข้าวหลาม นี่ค่ะ ขนมจากก็ยังไม่มา แต่เช้านะคะ อืม เดินค่ะ นี่ค่ะ เราก็กำลังเดินเข้ามาในตลาดเนาะ ก็จะเห็นว่ามีปลาหมึกขาย เดี๋ยวจะกลับให้ดูนะคะ กลับกล้อง เอ๊ะ ปลาหมึก นี่ปลาหมึกของแท้ต้องสดแน่นอน เพราะว่าตัวนี้ที่อ่างศิลา เออ เราจะเคี้ยวออกไหมนะคะ มีสแกนด้วย แล้วตัวไหนไข่ปลาหมึกคะ
แต่ปลาหมึกไข่อะ
อ๋อ มีแต่ปลาหมึกไข่ เอาเป็นตัวสี่สิบบาท เดี๋ยวเดินต่อก่อนนะคะ เออ ชมไป นี่ ตัวนี้จะเป็นปูนะคะ มีปู มีกุ้ง มีกุ้ง กุ้งหัวไข่ นึ่งฟรี แล้วก็หอยแมลงภู่ อันนี้ปูค่ะ หอยแมลงภู่ ตัวนี้ชุดละร้อย
ได้ไหมคะพี่ชุดละร้อยเลยฟรีเครื่องเลยค่ะ
จ้ะ ฮะ
แกดูก่อนได้ค่ะก็
จ้ะจ้ะโอเค แวะดูก่อนได้นะคะ ความเย็นเข้าช่วย นี่ปลาหมึกค่ะ นึ่งโลนึ่งเขาจะคิดสามสิบบาทค่านึ่งนะคะ นี่ปลาหมึกค่ะพี่น้องพาดูตลาดนะคะ ไปต่อค่ะ ยังไม่มาข้าวหลามยังไม่มา ยังไม่มีอาหารตามสั่งนะคะ นี่ก็จะเป็น แม่สุภาพขายอาหารทะเลแปรรูป อาหารแปรรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านป้าดำยังไม่เปิดนะคะ บางร้านเรามาเช้าค่ะเรามาแต่เช้าเลยก็เลยยังไม่เห็นร้านอื่นเปิดนะคะ ไม่เป็นไรยังไม่เปิดเราก็เลาะไปนะคะ พาชม พาชมพาช็อปพาซื้อนะคะ ตัวนี้ก็ทอดนึ่งค่ะแพ็คใส่โฟม ซื้อสดก็ได้นะคะซื้อสดก็ได้ นี่ไม่ต้องมาทำยากเลยนะคะเขาทำให้เราเสร็จเลยค่ะ หอยแมลงภู่
หอยแครงหอยแมงภู่ค่ะ
กำไรสติกเกอร์
เนื้อปูไข่มีนะคะพี่ดูก่อน
ค่ะค่ะ นี่ก็เป็นปลาหมึกค่ะ โอ้ทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกนะคะ ออกมาจนครบนะคะนี่ปลาทูหวานแดดเดียวก็มี นะคะนี่ประภาคารนะคะ ห้ามตกปลาด้วยนะคะ อ่างศิลาร้านเจ๊อ่างศิลา นี่แหละค่ะ ทะเลกว้างไกล ใหญ่จริงๆขอบอกนะคะ โอ้สวยค่ะ เอาละค่ะพี่น้องขามาถึงประภาคาร คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ